พนมจิตร หนึ่งผู้นำการทำข่าว ทุกเรื่องราวข่าวสารไวได้มาตรฐาน รักษาไว้ช่องข่าวเจ้าวงการ เป็นตำนานข่าวสารผ่านออนไลน์ ณ เวลานี้นะคะ เรื่องข่าวสารที่ถูกต้องว่องไวรวดเร็วทันใจ ไม่มีใครเกินพนมจิตร Channel เจ้าแห่งวงการข่าวสารออนไลน์ ช่องก็ใหญ่จิตใจก็งาม ยอด Subscriber มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ พูดจาสุภาพ ไม่มีคำหยาบ ไม่มีภาษาสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พูดจาดี มีสัมมาคารวะ มารยาทงดงาม รู้กาลเทศะ รู้อะไรควรไม่ควร พูดจาประสาซื่อๆ ยึดถือความจริงเป็นหลัก ไม่มีคำพูดที่ดูถูกดูแคลนใคร ที่สำคัญนะคะ ข่าวสารรวดเร็วทันใจเหมือนสายฟ้าแลบ ไม่มีหลุดแอบด่าว่าใครให้เสียหาย ก็ไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไม พนมจิตร Channel ถึงมียอด Subscriber มากขนาดนี้นะคะ มาเป็นอันดับหนึ่งในวงการข่าวสารทางออนไลน์เลยนะคะ พนมจิตรมิตรคู่ข่าว เจ้าแห่งออนไลน์ พนมจิตรคิดเร็วไวใครจะเท่า มีสายข่าวนอกในให้สืบหา ข่าวถูกต้องด่วนจีขยี้มา ใครต่างพาจดจ้องอยู่รอดูกัน เป็นที่หนึ่งถึงเรื่องราวข่าวทุกอย่าง ที่คนต่างไว้วางใจในข่าวสาร เชื่อถือได้ ใครต่างว่ามายืนยัน พนมจิตรเท่านั้นข่าวสารไว ความผิดพลาดมีน้อยไม่ค่อยเห็น ใครให้ใครใช้เป็นประเด็นเล่นเอาได้ กิริยาท่าทางช่างเกรงใจ คำปราศัยไม่เผ็ดร้อนดูอ่อนโยน ถ้อยวาจาภาษาพูดสุดสุภาพ ไร้คำหยาบระคายหูดูผาดโผน หลีกเลี่ยงคำพูดจาหน้าหยาบโลน ไม่ให้โดนกระทบกระทั่งกับฝั่งใด ไม่เสแสร้งแสดงท่าทายท้านัก ไม่หานหักน้ำใจใครทั้งหลาย ไม่กระทบลบหลู่ดูหมิ่นใคร ให้ต้องได้อับอายขายหน้าตน เป็นผู้นำตามข่าวสาร ทันเหตุการณ์ ภาษาอ่านหวานหูอยู่ทุกหน อ่านข่าวอย่างเป็นกลางวางตัวตน ร้อยใจคนรักษาค่าน้ำใจ ไม่เหยียบย่ำซ้ำเติมใครให้มัวหมอง ยังคงครองความเป็นธรรมตามจุดหมาย เอ่ยขอโทษลดความแรงทิ่มแทงใจ ถ้าคำไหนอาจฟังคล้ายดูไม่ดี น้ำเสียงซื่อสื่อสารข่าว คอยเล่าเรื่อง ไม่ขุ่นเคืองเรื่องใดขายศักดิ์ศรี ไม่ทำร้ายป้ายสีใคร หวังไม่ดีให้ต้องมีมลทินกินหัวใจ ไม่เหยียบหัวใครขึ้นไปให้โดดเด่น ไม่เคยเห็นผู้ใดไร้ความหมาย เฝ้ารักษามาตรฐานข่าวสารไว แม่นยำในเนื้อข่าวเฝ้าตรวจตรา ช่องก็ใหญ่ใจก็งามตามที่คิด พนมจิตรมิตรคู่ข่าวเขารักษา บรรทัดฐานอันยิ่งใหญ่ไม่โรยรา คงคุณค่ามาตรฐานข่าวสารไว
Oh, wow!